ว่าทำไมต้องมีไร่บริษัท ไร่บริษัทเรา เจตนาทำมา เป็นโครงการเพื่อที่จะนำมาพัฒนาให้กับ ชาวไร่อ้อยของน้ำตาลไทยอุดรเรานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ท่านไม่ต้องไปลองนะครับเดี๋ยวไร่บริษัทจะลองให้นะครับพวกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พันธุ์อ้อยเรื่องของปุ๋ยของสารเคมี หรือเครื่องมือเกษตรต่างๆเนี่ย ปกติ ชาวไร่ก็จะไปซื้อเองหรือไปลองเองนะครับแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวบริษัทพอเรามีไร่บริษัทแล้วเราก็จะทดสอบให้ ว่าเครื่องมือนี้ดีหรือเปล่าติดขัดยังไงเหมาะกับพื้นที่ไหมนะครับชาวไร่ก็ไม่ต้องมาเสี่ยง กับปัญหาแบบนี้นะครับเพราะว่าการเสี่ยงแบบนี้เนี่ยพลาดมาชาวไร่เสียเงินนะฮะ แต่อันเนี้ยเดี๋ยวโรงงานเราดูแลเองนะครับแล้วดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี กรองให้กับชาวไร่นะครับ รวมไปถึงเรื่องปุ๋ยเรื่องสารเคมีด้วยพื้นที่ตรงนี้ ปุ๋ยสูตรไหนควรจะเหมาะนะฮะไม่ได้ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะแต่ว่าสูตรไหนควรจะเหมาะสูตรนี้ อาจจะใช้กับ ดินทรายที่นี่ดี พอไปใช้กับอีกพื้นที่หนึ่งอาจจะไม่ดีก็ได้ดังนั้นตัวนี้ไร่บริษัทเราทดสอบให้ เช่นเดียวกับเรื่องพันธุ์อ้อยนะครับพันธุ์อ้อยเนี่ย ถ้าเคยเห็นกันเนี่ยบางทีเรา ชาวไร่นะฮะก็ไปเอาอ้อย มาจากท้องท้องถิ่นจากที่อื่นบ้างนะฮะ ไปซื้อมาไกลๆจากภาคกลางบ้างนะครับ ชาวไร่ที่อยากจะพัฒนาก็บางทีก็เฮ้ยลงทุนเลยปะ ลงไปโคราชมั่งลงไป เมืองกาญมั่ง ไปสุโขทัยพากันไปขนพันธุ์อ้อยมาพอเอามาปลูก ผลปรากฏว่าอ้อยมีปัญหาเจริญเติบโตไม่ดีขาวมั่งอะไรมั่งนะฮะ ตรงนี้แหละครับไร่บริษัทเราทดลองให้เลยนะครับ เราไปหาพันธุ์อ้อยจาก มากมายหลายที่นะครับต้นทุนสูงมากนะครับแต่เราทำเนี่ยเพื่อจะมาทดสอบดูว่า พันธุ์อ้อยแต่ละพันธุ์เนี่ยพันธุ์ไหนเหมาะกับพื้นที่ของเรา พอเราพบแล้วว่าพันธุ์นี้เหมาะแล้วนะมีความทนทานต่อโรค เจริญเติบโตดีถูกกับดินแถวนี้เนี่ย เราก็จะแนะนำให้ชาวไร่นะครับ แค่แนะนำก็ยังไม่พอนะฮะเรายังมีเอามาแจกมั่งเอามาให้ยืมบ้างนะฮะอย่างเช่นโครงการปีนี้นี่มีทั้งแจกทั้งยืมเยอะแยะเลยนะครับก็มาดูที่ไร่บริษัท อันนี้ก็คือลดความเสี่ยงให้กับชาวไร่ไม่ต้องไปลองนะฮะเรื่องพันธุ์ เรื่องปุ๋ยเรื่องสารเคมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำไร่บริษัทของบริษัทน้ำตาลไทยอุดรธานีของเราเนี่ยเจตนาเราคือเพื่อช่วยเหลือชาวไร่นะครับเพื่อให้ชาวไร่เราเนี่ย ลดความเสี่ยงลงทุกอย่างเลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้ของชาวไร่นะครับ ชาวไร่มาเรียนรู้การปลูกอ้อยด้วยวิธีการที่ถูกต้อง วิธีการที่ได้ผลผลิตสูงสุดนะครับ ได้กำไรสูงสุดนะครับ บางทีท่านอาจจะมองว่า เอ้าไร่บริษัทลงทุนเยอะ มันก็งาม แต่จริงๆแล้วมาดูก่อนครับ คำว่าลงทุนเยอะ ถ้าไม่มีกำไรบริษัท บางทีก็ทำไปเนี่ยมันก็เสี่ยง แต่เราทำในรูปแบบของชาวไร่ครับ คือทำแล้วให้มันเกิดผลกำไร ให้ชาวไร่เอาไปทำแล้วได้ผลกำไรนะครับ เพราะว่าเราสำคัญที่สุดของเราก็คือชาวไร่ ชาวไร่คือครอบครัวของเราต้องอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืนนะครับ